รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเล และทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเหมือนต้มยำกุ้งชามใหญ่ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน ทางภาคเหนือ
มีภูเขาสลับซับซ้อนแนวตั้งแนวนอนและป่าไม้
และทางใต้
เต็มไปด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียงคลื่น
ทางอีสาน
ทอดปราสาทหินและเครื่องปั้นดินเผาแม่น้ำเขาที่ไหลผ่านอู่ข้าวอู่น้ำและโบราณสถานส่วนรวมความแตกต่างของสาย
ภาคกลาง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับเราในรายการ
สาวเหนือชวนแอ่วดอยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าบ้านม้งดอยปุยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศโดยรอบนะคะ อากาศหนาวเย็นมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะคะ
มีอะไรบ้างนะคะ เข้าไปดูเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่หน้าร้านขายเครื่องประดับค่ะ
เปิดดูได้ลูก
ค่ะ อันนี้นี่คืออะไรเหรอคะ
คือเป็นเหรียญเงินของที่นี่จ้ะ
ค่ะสำหรับสองข้างทางเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่าเป็นร้านขายของฝาก ขายพวกกระเป๋าเสื้อผ้า เครื่องประดับเครื่องเงิน
U we who who we who we who oh who we who who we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 .